ขอบคุณทั้ง5 ล้านดวงใจครับผม ที่มอบให้ครับผม ในค่ำคืนนี้ครับผมก่อนนอนครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณมากครับ ผมก็ ขออภัย แม่ๆและ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ผมก็เป็นคน พูดไม่เก่งครับผม ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นคนไม่ค่อยพูดครับผม คนเงียบๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้ 37 นาทีแล้วครับผม ก็ ถือว่าไวอยู่ครับผม น้องฟานบอกว่าจอดไว้ให้เด้อครับพี่ ครับ ขอบพระคุณมากครับ น้องฟานครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ น้องฟานก็ให้หัวใจ กอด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 มาขอบพระคุณมากครับผม ขอบพระคุณน้องฟานมากครับ วันนี้ ผมอยู่บ้านก็ ทำงานหลายอย่างครับผม อยู่ที่บ้านครับผม ทำจน ค่ำพอดีครับผม วันนี้ ก็ ไม่มีอะไรทำก็ต้องหา อะไรทำครับผม ถ้าอยู่เฉยๆก็ ไม่รู้จะ ทำอะไรก็ ต้องหา อะไรทำไปก่อนครับผม อะไรพอทำได้ก็ทำครับผม แม่ถาปณีว่าขึ้นไลฟ์ ทุกวันเดี๋ยวก็เก่งครับผม ครับแม่ครับ ผมก็ ขึ้น วันหนึ่งก็3เวลาครับแม่ครับ ผมขึ้น3ช่วงครับผม วันหนึ่ง ช่วงเช้าผมก็ขึ้น ตั้งแต่6 โมงเช้าครับผมแล้วก็เที่ยงครับผมแล้วก็ ตอนเย็น 2 ทุ่มครึ่งนี่แหละครับผม ผมขึ้น3ช่วง ต่อวันครับ แม่ถาปณีก็ให้หัวใจกอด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 ขอบพระคุณมากครับผม ขอบพระคุณ คุณแม่มากครับผม แต่ก่อนผมขึ้นครั้งแรกผมก็ เขินอายอยู่ครับผม ผมก็ ไม่ เปิดหน้ากล้องครับผม ผมจะใช้ กล้องหลังแทนครับผมผมขึ้นครั้งแรก ประมาณ 2-3 ครั้งนี่แหละครับผม ต่อมาก็ แม่เดือนก็บอกว่า ให้ ขึ้นหน้ากล้องครับผม ผมก็เลยลองขึ้นครับผม ก็ จนถึงทุกวันนี้แหละครับผมผมก็เลยขึ้น หน้ากล้อง บ่อยๆครับผม ผมก็ ทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นครับช่วงนั้น ผมก็เลย ปรึกษา พี่ๆทุกท่านครับผม ว่า